สวัสดีครับผมลุงอ้วนนครนายกนะครับวันนี้ เจอ อนุสรณ์122 ปีนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ โฆสิตารามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อมวลสารกันนะครับลักษณะกล่องนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ Vision Plastic นะครับ ของแท้นะครับ แต่กล่องเป็นอย่างนี้ก็ลักษณะอย่างนี้ก็คือกล่องแท้นะ ถ้าผิดไปจากนี้ก็คือไม่ใช่นะครับ เปิดดูกันนะครับนี่ครับ ลักษณะนะครับ122 ปีนะครับสมเด็จ วัดระฆังนะครับ รุ่นอนุสรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ มวลสาร เดี๋ยวค่อยดูนะครับตอนนี้มาดูกำมะหยี่นะครับลองในกล่องนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วมาดูองค์พระกันนะครับ นี่ครับลักษณะองค์พระนะครับ มีเส้นผ้าทิพย์นะครับ มีลูกโค้งตามเข่านะครับ ฐานนะครับ มีจุดไข่ปลาอยู่ด้านขวามือนะครับใต้ข้างฐาน ครับฐานชั้นที่หนึ่งนะครับ สม ก็กลมอมอ้วนดีนะครับ องค์พระก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ หน้าอกจะใหญ่ มวลสารนะครับที่เห็นดำๆนี่ก็คือ มาคล้ายๆกับเสาห้าเหมือนกันนะครับ ลักษณะ มวลสารนะครับ กับเสาห้าคล้ายๆกันนะครับ เสาห้า ปี36นะครับ รุ่นแรก ลักษณะนะครับ เป็นระฆังนะครับ ปั๊มนะครับ แต่มองดูดีๆนี่ลักษณะ มวลสารนี่ก็คือเสาห้าคล้ายๆกันเลยครับเสาห้ารุ่นแรกนะครับ ปี36แต่นี่เป็น122 ปีนะครับ122 ปีนี้จะสร้างใกล้เคียงกับเสาห้านะครับเสาห้าจะสร้างก่อนครับ เสาห้าสร้างก่อน1 ปีนะครับ122 ปีจะมาสร้างปี2537นะครับ ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ นี่นะครับลักษณะพระเนื้อพระนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบก็ประมาณนี้นะครับ ลักษณะนี้คือพระแท้นะครับ มวลสารแบบนี้ 122 ปีนะครับพ.ศ. 2537 นะครับ พระแบบนี้ ดูพระแล้วผ่านแล้ว ดูกล่อง ถ้าเป็นกล่องแบบนี้ ลักษณะอย่างนี้ ยี่ห้อนี้ มีขอบมีลายแบบนี้ ครับแท้แน่นอนครับฟันธงครับ ขอบคุณมากนะครับผมลุงอ้วนนครนายกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ